ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีเร็ว คลิปนี้นะฮะช่วงนี้นะ ก็จะมีคลิปออกมาพูดซะบ่อยนิดนึงนะครับเพราะว่า จะไปที่เดิมๆนะ ก็ยังไม่ได้มีคลิปอะไรลงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้มันมัวก็ จะมีคลิปพูดบ่อยหน่อยนะครับแต่ก็จะพยายามพูดในเรื่องของรถบรรทุกอยู่นะครับ พอดีไป ก่อนอื่นขอบคุณ 10,000 subscribe ด้วยนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะมาถึงวันนี้นะก็เป้าหมายต่อไป 100,000 subscribe นะครับ <laughs> คืออยากได้หลายแท้แล้วก็อีกกี้กินเสร็จยังกินเสร็จแล้วไปเอากระดูกไปวางไว้ให้หมาขยะมัดถุงทิ้ง แล้วก็ พูดถึงไหนแล้วเนี่ย สำหรับช่วงนี้ก็จะออกมาพูดบ่อยนิดนึงนะครับลงไปล้างมือด้วยลูก สำหรับช่วงนี้ก็จะออกมาพูดบ่อยนิดนึง อย่าเพิ่งเบื่อก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรก็จะพยายามถ่ายให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะตอนนี้ก็มารอ ถอย เข้าบรรจุงานประจำ วันนี้ รอนะครับรอจอดรออยู่ข้างทางแล้วก็นึกขึ้นได้นะฮะช่วงนี้ผมไปเสพโซเชียลมาอย่างเช่น TikTok นะครับเพราะว่า Facebook ไม่เล่นอยู่แล้วนะ Facebook ผมมีอคติกับ Facebook นะผมก็เลยไม่เล่นช่วงนี้ไปเสพโซเชียลมา TikTok เขากำลังมาแรงผมก็เลยทำเป็นช่องของสุริยาพาบรรทุกนะแล้วก็จะส่วนมากก็จะเอาคลิปตัวอย่างคลิปนะครับไปลงสั้นๆแล้วก็บางครั้งก็อาจจะถ่ายคลิปสั้นๆวิวลงไว้นะครับฝากเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยก็ได้นะครับส่วนมากก็จะมีมุมรั่วๆของสุริยาพาบรรทุกนะครับ แต่ว่า Facebook ไม่ต้องถามนะไม่มีช่วงนี้ผมไปเสพโซเชียลมาของ TikTok นะ เห็นเขาคุยกันเรื่องถอยเอวอ่อนมี comment ในบางครั้งที่ผมถ่ายเข้าไปนะเขาก็จะ comment ว่า ถอยเอวอ่อนต้องอย่างงู้นถอยเอวอ่อนต้องเป็นประมาณนี้ถอยทำไมล็อกหางยางเสียหมดอะไรเงี้ย ผมกลัวจะเกิดการเข้าใจผิดของคนรุ่นใหม่ๆกับน้องๆรุ่นใหม่นะครับก็จะเข้าใจกันว่าการที่จะไปขับรถพ่วงนี่ต้องถอยเอวอ่อนเป็นและถอยเอวอ่อนได้จริงๆไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลย คุณขับได้คุณทำงานได้ดีมีความตั้งใจแล้วก็คุณขับได้เนี่ย เอาเป็นยกตัวอย่างอย่างเช่นผมก็แล้วกันนะครับไปสมัครเนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณถอยส่วนอาจจะมีบางบริษัทที่เขาให้ทดสอบถอยเอวอ่อนนะแต่ผมไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยได้ยิน ให้ถอยให้ดูแค่นั้นแหละครับบริษัทแรกที่ผมเคยบอกว่าผมไปสมัครแล้วก็ถอยดูก็ถอยล็อกหางนะครับ ถอยล็อกหางแล้วก็ คนที่เคยรู้จักมาจนหัวงอกแล้วทุกวันนี้วิ่งงานในสายตู้นะอันนี้พูดถึงที่ผมเคยเห็นนะเขาก็ยังถอยล็อกหางอยู่เลยนะครับ จนหัวงอกแล้วขับมาเป็นไม่ต้องถามว่ากี่ปี 10-20 ปีเขาก็ยังถอยอ่อนไม่ได้ส่วนตัวผมเองตอนที่ขับพ่วงนะครับ ก็แรกๆก็ยังไม่ได้ถอยอ่อนการถอยแม่ลูกพ่วงผมเข้าใจว่ามันต้องล็อกหางตลอดเวลาในตอนนั้นนะครับเพิ่งจะมารู้หลังๆว่าบางบริษัทที่วิ่งหินวิ่งทรายวิ่งดินที่เขากลัวหน้ายางตัวลูกหางเสียนะครับเขาก็จะมีการถอยอ่อนบางบริษัทมีแม้กระทั่งถอดสวิตช์ล็อกถอยออกเพื่อที่จะไม่ให้ลูกน้องถอยเอวอ่อนนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ลูกน้องถอยล็อกนะครับให้ถอยเอวอ่อนตลอดเวลาทุกครั้งอะไรเงี้ย ช่วงที่ผมขับอยู่ผมก็มีการพัฒนาลองทำดูหลายปีอยู่นะขับอยู่หลายปีอยู่เป็นปี2ปีเลยนะแรกๆอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่เริ่มหัดจริงๆจังๆเนี่ยรู้สึกจะตอนขับไอ้เจ้าหัวส้มนะรู้สึกจะนี่ไอ้เจ้าคันนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูไอ้เจ้าหัวส้มคันนี้นะ ก็เป็นคันที่ คันพ่วงที่3ก่อนหน้านี้ตอนขับฮีโน่ก็เริ่มถอยแล้วแต่งานมันบังคับแล้วก็พื้นที่มันได้ก็จะล็อกถอยซะมากกว่าเพราะว่าบางทีงานมีแต่รีบแต่ตอนที่มาหัดเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ เริ่มทำได้เริ่มทำดีก็ตอนที่ขับเจ้าหัวส้มคันนี้แหละแต่ตอนนี้วางมือไม่ได้ขับพ่วงมานานแล้ววันนั้นลองไปถอยดูก็เก้ๆกังๆสเต็ปการถอยเอวอ่อนนะครับ ตอนที่ผมทำ ถ้าจะหัดนะมันแนะนำหัดตอนที่ตู้หนักหรือรถหนักนะครับ รถหนักอ่ะมันจะหันตามช้าคืนทันอะไรประมาณนี้ มันจะหันช้านะไอตัวลูกนะครับตัวเลี้ยววงเดือนของลูกแต่ถ้าเป็นรถเปล่ามันจะเลี้ยวเร็วมันก็จะหัดยากนิดนึงสำหรับการที่จะหัดครั้งแรกๆหรือเริ่มต้นนะครับแนะนำให้หัดเป็นรถหนักแล้วไม่ต้องกลัวเพื่อนๆทำแบบขี่มานะครับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะคลิปนี้ผมมาชี้แจงให้ฟังไม่ต้องกลัวว่าถ้าถอยเอวอ่อนไม่เป็นแล้วไม่กล้าไปสมัครงานไม่จำเป็นเลยฮะมีใบขับขี่นะครับ การทำงานทุกครั้งตั้งใจทำงานและไม่ประมาทนะครับไปสมัครขับเลยอย่างที่ผมสเต็ปผม โกหกนายจ้างบ้างก็ได้นะครับว่ามีประสบการณ์มาจากที่อื่น เพื่อที่จะได้งาน ทำตามผมนะตอนนั้นนะต้องขอโทษนายจ้างตอนนั้นด้วย แล้วก็บางทีเราบอกเขาว่าไม่มีประสบการณ์เขาไม่รับไง แล้วก็ไอการถอยหลายๆบริษัทน้อยนะครับเท่าที่รู้มาไม่เคยได้ยินนะว่าถ้าถอยอ่อนไม่ได้แล้วเขาจะไม่รับนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวทำใบขับขี่มาตอนสอบเขาก็ให้ล็อกหางอยู่พอทำใบขับขี่อันนี้เราพูดถึงรถพ่วงเลยเนาะพอเราทำใบขับขี่มาไปสมัครก็ถอยมีกี่เคสถอยกี่ครั้งก็ล็อกหางไปก่อนหลังจากนั้นนะครับเราให้รถสอนเราพัฒนาฝีมือเอานะครับลองนะครับ ยิ่งเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยผมเชื่อนะการที่เสพโซเชียลเยอะๆนะครับเราจะมีทักษะในการเสพมาปรับใช้ชีวิตจริงได้นะครับสำหรับผมก็ ลองทำดูมันก็ได้นะ การที่เราคุ้นเคยรู้ใจรถนะครับทำเรื่อยๆบ่อยๆนะมันได้เองนะครับ การถอยอ่อนมันก็ทำได้ ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายนะ แต่ก็ทำได้ แต่ในบางเคสในบางครั้งนะครับ มันรีบหรือมันจำเป็นเขาก็จะล็อกหางซะส่วนมากนะผมเอาดีว่า ในสังคมที่ผมได้คลุกคลีมาในวงการตู้หรือที่ผมเห็นมานะ สักประมาณ 80-90% ที่เอะอะล็อกหางถอยเลย ถัดจากนั้นก็จะประมาณสัก 10-20% ที่จะโชว์สเต็ปถอยอ่อนเท่าที่เคยเห็นนะ แต่ถ้าส่วนตัวมองว่าถ้าถอยตรงหรือพื้นที่เรียบหรือรถเปล่าหรือจำเป็นที่ถอยไปยกตู้รับอะไรเงี้ย ล็อกหางไปเลยสำหรับส่วนตัวนะ อันนี้ความคิดส่วนตัว แต่ถ้า องศาวงเดือนวงเลี้ยวที่มันจะต้องซึกแซกที่จะต้องแคบที่จะต้องบิดตูดบิดนั้นบิดเนี้ยใช้ทักษะในการถอยอ่อนก็ได้แต่ชัดอายนั่นก็หมายความว่าต้องเป็นแล้วนะครับ อย่างนั้นลูกค้าก็ยืนรอนานเลยเมื่อไหร่มันจะถอยเข้ามาสักทีว่ามึงจะเอวอ่อนอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะวาจาไม่สุภาพกราบขออภัยณที่ตรงนี้ด้วยนะครับ มาชี้แจงพอดีเสพโซเชียลมาก็เลยพยายามมาชี้แจงให้เพื่อนๆน้องใหม่ๆรุ่นใหม่นะครับให้คิดใหม่นะครับว่าการที่เราจะมาขับรถพ่วงแม่ลูกไม่จำเป็นต้องถอยอ่อนเป็นมานะครับ ล็อกหางถอยแม่งเลย แล้วพอเราขับแล้วเราพยายามคิดพัฒนาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ฝึกทักษะตัวเองทำ ถอยอ่อนให้เป็นนะครับ ให้เป็นแล้วมันจะดีนะฮะ แล้วก็อย่างที่เคยได้ยินมาบางบริษัทที่เขาวิ่งหินวิ่งทรายวิ่งที่พื้นที่ที่บางบริษัทเลยอ่ะเขาเอาล็อกถอยออกทีนี้เราก็สามารถไปขับบริษัทนั้นได้นะครับ ประมาณนี้นะผมเห็นใน TikTok บางบริษัทเขาให้เอาออกจริงนะไม่ให้ล็อกถอย อันนั้นก็โอ้โหถือว่าพี่ๆเขาสุดยอดนะครับ ก็คลิปนี้ อีกทีนึงก็คือคุณเด็กใหม่น้องใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับ หรือคนขับเทรลเลอร์อยู่ๆไปขับแม่ลูกไม่ต้องกลัวถอยล็อกไปเลย เราดุลพินิจเอาว่าพื้นที่หรือพื้นปูนตรงนั้นอ่ะมันพอที่จะ กัดกินยางเราระเบิดไหมหรือของมันหนักมากไปไหมเราก็ใช้เอวอ่อนผสมประสานกันไป แต่แนะนำว่าคนใหม่คนแรกครั้งแรกไปสมัครที่แรกๆขับคันแรกนี่ไม่จำเป็นนะล็อกหางถอยไปเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ก็แล้วกันอย่าเพิ่งเบื่อสุริยาพาบรรทุกนะครับ เราอยู่ณตรงนี้เรารอถอยขึ้นงานนะเด็กๆกินข้าวเสร็จยังบ๊ายบายสวัสดีดิ สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย